สวัสดีครับวันนี้พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้มี พระสวยๆนะครับทั้งหมด20ในรายการนะพี่นะเป็น EP ที่59นะพี่นะช่องทางการติดต่อนะครับตรงกลางหน้าจอเลยนะครับพี่นะ เบอร์โทรส่วนตัวนะครับ0959588513นะครับ ID Line KEN 242535นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับพี่นะ วันนี้มีทั้งหมด20รายการนะครับรายการละ200บาทส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับพี่นะ สวยจริงนะครับพี่วันนี้นะครับ วันนี้ได้มาจากน้องคนหนึ่งนะครับที่ทำงานนะครับเขาเอามาแบ่งปันให้ผมนะครับ ในราคาไม่แพงนะครับผมก็เลยเอามาแบ่งพี่นะครับในรายการละ200บาทเท่านั้นนะพี่นะ ถ้าพี่ดูชอบดูใช่นะครับแคปรูปนะครับส่งมาที่ทางกลางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ ID Line ตรงกลางหน้าจอนะมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่1นะครับ รายการที่1นะครับเป็นพระเหรียญนะพี่นะ สภาพสึกหน่อยนะครับ เป็นหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับอยุธยานะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเขียนว่ากันภัยนะครับมีรูปสิงห์อยู่นะครับ รายการที่1นะครับ ด้านข้างครับ ต่อไปครับรายการที่2กันเลยพี่ รายการที่2นะครับเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นี่นะครับ ก็มีกระเทาะบ้างนะครับก็พระก็รวมๆกันมานะพี่นะ มีกระเทาะบ้างนะครับ รายการที่2นะครับเป็นสมเด็จนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับพี่ รายการที่3นะครับขอภาพเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับ อันนี้รายการที่3นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับไม่รู้ปีไหนนะครับพี่ นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ แต่ไม่รู้ปีไหนนะครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับพี่ รายการที่4นะครับ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เนื้อผงนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อปานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ รายการที่4นะครับ ต่อไปครับรายการที่5กันเลยพี่ รายการที่5นะครับ หลวงพ่อพุ่มนะครับรัตนะนะครับ วัดบำเพ็ญใต้นะครับเป็นเหรียญสภาพใช้นะครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับช่วงนี้เจอบ่อยนะพี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เงินไม่ขาดบ้านนะครับรุ่นเงินไม่ขาดบ้านนะครับกระไหลทองนะครับ ต่อไปครับ รายการที่7ครับ เป็นพระเนื้อชินนะพี่นะ เป็นพระเนื้อชินนะครับเก่าๆเลยนะครับ หลังสิงห์นะครับน่าจะเป็นทางสุพรรณนะครับ อาจจะไม่แน่อาจจะเป็นวัดหัวนานะครับ หลวงปู่บุญวัดหัวนาไม่แน่ใจนะครับพี่นะพี่ลองดูเอานะ เป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะพี่นะ รายการที่7นะครับต่อไปครับรายการที่8ครับ รายการที่8เป็นหลวงปู่ทวดอีกแล้วนะพี่นะ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดรอนนะครับพัทลุงนะครับ2509นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ โอ้ภาพไม่ชัด เป็นหลวงปู่ทวดนะรายการที่8นะครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับพี่ รายการที่9เป็นรูปหล่อกระไหลทองนะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโกสิตารามนะครับ รายการที่9นะครับต่อไปครับรายการที่10ครับ รายการที่10นะครับเป็นครูบาศรีวิชัยนะครับ สภาพศึกนะครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ รายการที่11เป็นสมเด็จนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ เป็นพระกีบบัวนะครับ กีบบัวพิจิตรนะครับ เอ้ย <laughs> กีบบัวกำแพงเพชรนะครับ รายการที่12นะครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับเป็นเหรียญนะครับของหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเหรียญลายเซ็นหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่นะครับ ปี29นะครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ14ก็เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับเป็นปี26นะครับ700ปีนะครับ เขมโกนะครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับพี่ รายการที่15นะครับ เป็นเหรียญนะครับวัดอ่างศิลานะครับ เป็นเหรียญวัดอ่างศิลานะครับด้านหลังเป็นยันกระบองไขว้นะครับปี19นะครับ นะครับต่อไปครับรายการที่16ครับพี่ รายการที่16เป็นพระขุนแผนนะโอ้โหพี่ อันนี้มีเกศาเต็มเลยพี่ มีผมเต็มเลยนะครับเป็นขุนแผนนะครับ ด้านหลังเขียนว่าอะไรเนี่ยหลวงปู่ทิมนะครับ อิสริโกนะครับมาด้านหลังเป็นนางพญาคู่พายคู่หรือเปล่าเขาเรียกพายคู่หรือเปล่า นะครับนี่นะครับเกศาเต็มองค์เลยนะครับ รายการที่16นะครับ ต่อไปครับรายการที่17นะครับ เป็นพระทางสุพรรณนะครับเป็นเหรียญย้อนยุคหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อ ผมลืมชื่อไปแล้ว นะครับเป็นเหรียญย้อนยุคปี33นะครับหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อปลื้มหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับพี่นะ ครับผมมีอะไรผมก็หยิบมาให้พี่ๆชมนะพี่นะ ครับผม ต่อไปครับรายการที่18นะครับ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อกบนะครับวัดเขาสาริกานะครับ เป็นพระดีปีลึกนะพี่นะ ครับ รายการที่18นะครับต่อไปครับรายการที่19นะครับ นี่นะครับเป็น พระคำข้าวนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วัดท่าซุงนะครับอุทัยธานีนะครับ นี่นะครับต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่20ครับ รายการที่20นะครับ นี่นะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับ นะครับ นี่นะครับรายการที่20นะครับ เดี๋ยวผมแถมให้อีกหนึ่งรายการนะพี่นะ แถมให้อีกหนึ่งรายการนะครับเป็นรายการพิเศษนะพี่นะถ้าพี่ชอบพี่เอาได้เลยนะพี่นะ อันนี้รายการพิเศษถือว่าแบ่งปันแล้วนะครับ นี่คือว่าแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับเป็นเหรียญโล่นะครับที่เคยไลฟ์ใน EP ก่อนนู้นนะครับ เป็นพระเลี่ยมเงินนะครับของพระอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์โลนะครับ เลี่ยมเงินนะครับผมขอที่ 1,000 บาทรวมส่งนะครับ ค่าเงินก็ไม่ได้แล้วนะครับทองเงินแพงมากนะครับ แบ่งให้พี่ๆไปนะครับในราคา 1,000 บาทนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ อาจจะหมดจบไปแล้วครับทั้งหมด21รายการนะครับผม มาเลยครับผม ถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับพี่นะนี่เลยนะครับกลางหน้าจอได้เลยนะที่ช่องทางการติดต่อผมนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งแล้วนะครับแตกหักสูญหายนะครับผมรับผิดชอบให้นะครับทุกกรณีเลยนะพี่นะ เอาวันนี้นะครับเวลาสมควรแล้วนะพี่นะใน EP ที่59นี้นะครับผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่ทุกท่านรวยๆกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ